สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับที่เอามาพูดถึงกันก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวของเอริกเทนฮากนะครับ แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องรีบเร่งแก้ไข ในช่วงระยะเวลาแรกเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับเอาประวัติเรื่องของเอริกเทนฮากก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเอริกเทนฮากเนี่ยเกิดวันที่สองกุมภาพันธ์ครับปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับที่ฮาร์ดเบอร์เกนนะครับประเทศฮอลแลนด์ณปัจจุบันเนี่ยเขาวัยห้าสิบสองปีแล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวของเอริกเทนฮากเนี่ยก็คือ สมัยที่เทนฮากเนี่ยเป็นนักเตะเขาจะเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ กับสโมสรที่เคยลงเล่นก็คือ เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับมีเดอะกราฟชัปนะครับแล้วก็มีวาวไวท์มีอูทริกนะครับลงเล่นรวมกันแล้วเนี่ยในลีกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสามสิบหกนัดได้เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆอ่ะ เรื่องที่สามนะครับก็คือ เอริกเทนฮากเนี่ยคว้าแชมป์สองรายการในชีวิตการค้าแข้งครับก็คือแชมป์ดิวิชั่นสองของฮอลแลนด์แล้วก็มีแชมป์ดัตช์คัพด้วยนะครับกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ ในช่วงปี สองพัน จนถึง สองพันหนึ่ง นะครับ เรื่องที่สี่ครับก็คือเอริกเทนฮากเริ่มงานผู้จัดการทีมครั้งแรกเนี่ยกับทาง Go Ahead Eagles นะครับในดิวิชั่นสองของลีกฮอลแลนด์นี่แหละสโมสรที่มาร์คโอเวอร์มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นนะครับก่อนพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดในรอบสิบเจ็ดปีได้นะครับเพียงแค่ซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่นเดียวที่ร่วมงานกันในช่วงปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันสิบสาม นะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องที่ห้าเนี่ยเทนฮากได้มีการย้ายไปร่วมงานที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับทีมดังจากลีกเยอรมันนะฮะ แล้วก็ไปคุมทีมสำรองในปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นน่ะในยุคนั้นเนี่ย บาเยิร์นชุดใหญ่เนี่ยเป๊ปก็คุม งานอยู่ด้วยนะครับเป็นกุนซือใหญ่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะได้มีการ ร่วมงานหรือว่าศึกษางานจากเป๊ปเหมือนกันนะฮะในช่วงนั้นนะที่เทนฮากไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับเรื่องที่หกครับก็คือในเวลาต่อมาเนี่ยเทนฮากก็กลับมาฮอลแลนด์อีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีมกับทางอูทริกนะครับ ในปี สองพันสิบห้า ก่อนคว้าอันดับห้าแล้วก็อันดับสี่ของลีกนะครับในช่วงสองฤดูกาลที่ร่วมงานกัน ข้อมูลที่เจ็ดครับก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยดึงเอริกเทนฮากมาเป็นกุนซืออย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับหลังจากที่มีการปลดมาเซลไคเซอร์ออกจากตำแหน่งต่อมาอีกครับเรื่องที่แปดที่น่าสนใจเนี่ยก็คืออาแจ็กเนี่ยภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดแล้วก็ดัตช์คัพอย่างละสองสมัยครับ ในซีซั่น สองพันสิบแปด จนถึง สิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงเข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า ครับด้วยผู้เล่นที่ถือว่าก็ไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นแมทไทเดอร์ลิกนะครับดอนนี่ฟาเดเบกที่อยู่กับแมนยูณปัจจุบันเฟรงกี้เดยองนะครับ แล้วก็เอาชนะทั้งเรอัล มาดริดรวมทั้งยูเวนตุสในรอบน็อกเอาท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเอริกเทนฮากถือว่าเป็นผู้จัดการทีมถาวรของแมนยูคนที่ห้าครับนับตั้งแต่เซอร์เล็กฟูสันเนี่ยวางมือไปในปี สองพันสิบสาม ต่อจากเดวิดมอยโดยฟานกาลนะครับโจซี่เบนโยแล้วก็โอเล่กุนนาโซชานะครับ ส่วนเรื่องของสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องรีบเร่งแก้ไขหลังจากนี้โดยด่วนนะครับถือว่าเป็นช่วงแรกที่เทนฮากต้องรีบเร่งแล้วกันนะครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของการเลือกกัปตันทีมนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงซีซั่นนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นแล้วก็การทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมในแต่ละเกมก็ดูที่จะไม่เหมาะสมนะครับกูรูตำนานนักเตะแฟนบอลเนี่ยส่วนใหญ่ก็มองว่า อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงซึ่ง คนต่อไปที่น่าจะเหมาะสมในช่วงซีซั่นหน้าอาจจะเป็นบรูโน่ก็ได้นะครับหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรามารอดูกันครับว่าเอริกเทนฮากจะจัดการอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสองเนี่ยก็คือต้องมีการวางแผนเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดครับหนึ่งเลยถ้าเกิดโรนัลโดอยู่กับทีมต่อไปจะมีการวางแผนรูปแบบการเล่นโรนัลโดอย่างไรใช้งานโรนัลโดอย่างไรนะครับรวมทั้งเรื่องของการการันตีโอกาสการลงสนามต้องมีการจัดแจงเกี่ยวกับโรนัลโดอย่างไรต้องรอดูกันนะครับนี่คือเรื่องแรกที่ต้องจัดการเกี่ยวกับโรนัลโด เรื่องที่สองถ้าเกิดพี่โดเราเลือกย้ายทีมเนี่ย แมนยูจะซื้อใครเข้ามาทดแทนนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าศูนย์หน้าก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับคาวานี่ไปแน่โรนัลโดที่มักจะกดสกอร์ได้ในช่วงซีซั่นนี้ก็ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นหรือมารอดูกันว่าจะมีการผลักดันนักเตะคนไหนขึ้นมาแทนโรนัลโดนะครับต้องรับมือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องที่สามที่ต้องแก้ปัญหากันก็คือเรื่องของความฟิตของนักเตะนะครับนักเตะแมนยูมีปัญหาเกี่ยวกับการฟิตในช่วงยุคหลังๆมานี้ครับซึ่งเราจะได้เห็นในแต่ละเกมนะครับว่าวิ่งแบบไม่เต็มที่หมดแรงค่อนข้างง่ายแล้วก็พอเรื่องของความฟิตมีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็โยงไปในเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยที่มีอยู่บ่อยครั้งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องมีการแก้ไขเหมือนกันนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะมีการ confirm เกี่ยวกับเทนฮากเนี่ยจะมาคุมทีมแมนยูเทนฮากก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยเตรียมที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับกายภาพแล้วก็วิทยาศาสตร์ทางด้านกีฬาด้วยนะครับต่อมาครับก็คือการเปลี่ยนถ่ายนักเตะหรือว่าการสร้างทีมใหม่การโอนย้ายนักเตะนั่นแหละนะครับเทนฮากจะมีการจัดแจงผลักดันนักเตะอย่างไรนักเตะรายใดไม่ควรที่อยู่กับทีมหรือว่าไม่เหมาะสมกับทีมไม่เหมาะสมกับระบบจะมีการปล่อยอย่างไรหรือว่า จะซื้อใครเข้ามานะครับก็รอติดตามกันเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องจัดการตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับใครเหมาะสมใครไม่เหมาะสมนักเตะดาวรุ่งรายไหนควรดันขึ้นมาคนไหนควรซื้อเข้ามาก็รอติดตามกันนะครับ สุดท้ายครับก็คือเรื่องของการปรับตัวฮะการปรับตัวนั้นหมายถึงว่าเทนฮากก็ต้องปรับตัวเข้าหาวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็นักเตะแมนยูส่วนนักเตะแมนยูทุกคนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของเทนฮากเช่นเดียวกันคือเทนฮากต้องทำให้นักเตะเนี่ยเข้าใจระบบการเล่นของเจ้าตัวให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของระบบการเล่นเนี่ยว่ากันว่า เทนฮากเนี่ยก็น่าจะใช้ระบบ สี่ สาม แหละอย่างที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับระบบการเล่นที่เจ้าตัวถนัดที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะเลือกใช้ซึ่ง มันก็ไม่ได้แตกต่างจากระบบการเล่นที่แมนยูใช้นะนะครับหมายถึงระบบการยืนต่างๆนะครับส่วนวิธีการเล่นก็รอดูกันว่าจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไรกันบ้างตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเทนฮากจะมีการติดตั้งอย่างไรแต่ว่าขอตอนเนี้ยคือให้ทุกอย่างเนี่ยมันปรับตัวเข้าหากันให้ได้ก่อนนะครับเป็นอย่างแรกนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของเอริกเทนฮากที่เอามาให้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ